ไม่รักแล้วไงทำไมถึงต้องใช้กับดัก มาหลอกหลอกกัน ทำให้หัวใจของฉันผูกพันแล้วเธอก็ทิ้งฉันไป ฉันแค่อยากรู้เหลือเกินว่าหัวใจของเธอทำด้วยอะไร มีเลือดมีเนื้อมีความรู้สึกเจ็บปวดเหมือนฉันบ้างไหม ฉันอยากรู้เหลือเกินว่าหัวใจของเธอนั้นทำด้วยอะไร ฉันแค่จะบอกความรู้สึกข้างในของใจของฉันให้เธอรู้ แค่นั้นเอง